สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้ก็มา
โอ้แคบแล้วนี่
มาทำอะไรกัน โอ้มันจะมาทำที่นั่งเนาะ ต่อเพิ่งออกมาทำที่นั่งเล่น
เล่น
โอ้
ชั่วคราว นะเราต้องเอาคนน้อยนะคะย้ายมาอยู่กับคนมากใช่ไหมพ่อ
ใช่
นี่ครับ
เพราะว่าอยู่ในบ้านนะ คนน้อยเนาะ มีแต่พี่ชายนะคะที่ป่วยเนาะอยู่ ต้องให้แกมาอยู่กับเราที่นี่ ที่บ้านสวน
มันแดดร้อนนะครับ เอฟ ซี ต้องเอากล้อง
อยู่ในบ้านอากาศมันไม่ดีเหมือนที่นี่นะคะเพราะว่า
มาไว้ ไกลๆเนาะ
มันมีหลายหลังคาเนาะแล้วก็ลมมันก็ไม่ค่อยโกกลมมันไม่พัดนะ
ครับ ตัดเหล็กอยู่
มันไม่เย็นสบายเหมือนที่นี่ เราก็ต้องเอาคนป่วยนะ พาคนป่วยมาอยู่ตรงที่มัน
นี่ครับ
โล่งๆนะคะตามตาม
ส่วนช่างพงก็ตัด
ที่
เหล็ก
มันมันเส้น
ที่เราจริงๆนะคะ
อ่ะครับ เอฟ ซี ไปเอาเหล็กเนาะ
กินข้าวกินน้ำ
ไปดึงเอาเหล็กก่อนนะครับ เอฟ ซี
เรียบร้อยแล้วนะคะที่โรงพยาบาลเนาะ
อืมครับ เหล็กก็ไม่ได้ไปเอาไกลครับอยู่ใกล้ๆนะครับ เอฟ ซี
ก็จะเป็นคนที่นอนเย็นนี้ น้องชายคนเล็กนะคะ ฉุกเฉินนี่ก็จะเป็นลุงวิทย์กับพ่อมาต่อยนะคะเราก็จะแบ่งงานกันแบบสัดส่วนเนาะ ฉุกเฉินก็มีนะคะเพราะว่าน้องชายกับลุงวิทย์ทำงานนะ แบ่งหน้าที่กันว่าใครจะไปส่งผ้าตอนเช้าใครจะไปส่งผ้าตอนเย็นนะก็แบ่ง
นี่ครับ ก็ มันไม่สูงเหรอ
โอ้จะฝังอยู่
หน้าที่กันเรียบร้อย
อันนี้มันสองเมตร
ส่วนงานของเราก็จะเป็นงานฉุกเฉินนะคะ
เจ็ดสิบ
นี่ครับพี่ซีผม
ตัวนั้นก็สองเมตรเจ็ดสิบก็จะ
จะต่อออกมาแบบไหน
แค่มันก็ได้ไหม
ฮะต่อมาอันนี้เดี๋ยวนี่
ต่อมา เอา
เถิบ
มันสูงเกินไปมั้ง
ฮะ
มันสูงมั้ง
ฝังจะฝังอยู่
ฝังยี่สิบเซน
อืม
ได้อยู่หรอ
ไม่ฝังลมพัดมามันก็ตึมนะ
มันก็สลบลงมายี่สิบเซน
ได้
นี่ตัดสองเมตรเจ็ดสิบก็เหลือสองเมตรห้าสิบ
นี่ครับพี่ซี โอ้ยร้อนร้อนร้อน
เราไม่ต้องกลัวเรามันชาวไร่ชาวนาอยู่แล้ว ไปขุดมันสำปะหลังน่ะ
ร้อนกว่านี้อีก
อย่ากระเดะอย่ากระเดะ
ไม่ได้กระเดะ มันร้อนจริงๆ
เอาไว้ตัดเลยแบบนี้ไปขี้ออกอีกแล้วนะ
นะครับ ก็ ทำกี่ต้นเสา สอง
เอาสองนั่นแหละ
เอาสอง สองก็พอ
ทำยังไงที่แค่ใหญ่จะเข้าได้เอา
ได้
ได้
แค่แค่สองเม็ดเอง นี่ครับ ก็ มารอลุ้นกันนะครับ เอฟ ซี ว่า จะออกมาแบบไหน
ปวดท้องแล้ว
สวยแบบไหน ปักเสาก่อนครับ เอฟ ซี ก็
ไม่อยากไปอยู่บ้าน พี่ชายนะคะไม่อยากไปนอนไปอยู่บ้านเราให้เขามานอนเล่นนั่งเล่นตรงนี้ กินลมตรงนี้ก็เย็นสบายดีนะสามารถ ผูกเปนอนได้นะจากเสาต้นนี้ไปต้นโน้นนะคะไปใส่คอกหมูเนาะ
อืม สีเมจิก็ จะหมดแล้วครับ เอฟ ซี เสร็จเรียบร้อยครับ ปักเสาตัวนี้สองต้น นะครับ โอ้ ฝุ่นเยอะเนาะ เอามาไว้ใกล้ๆดีกว่า
เสร็จไหมพ่อวันนี้ จิบจิบบอก
โอ้ งานช่างเนี่ยไว้ไว้ใจพ่อเล่นเลย
โอ้ยไม่ได้โม้ เชื่อมเหล็กแล้วเหล็กสองตัวให้มันติดกันนะก่อนจะฝังเสาเนาะ
หาใครไปสิ มาดูต่อนะครับ ก็ไป ช่วย
น้องหมาก็มาทยอยกันมานะ
จับเหล็กก่อนครับพี่ซี
เจ้าของอยู่ตรงไหนนะมันก็จะมาตรงนั้นแหละพี่น้องเอ้ย หาหนูทั้งวัน เพราะเราไม่ได้พามันไปป่า ยังไงก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ ท้อง
น้องหมาก็จะเข้ากล้องนะครับ เอฟ ซี เดินไปเดินมาอยู่อย่างนี้แหละครับเดี๋ยวก็มาหาหนูเนาะ ส่วน ช่างพงก็เชื่อมเสาอยู่ ด้านโน้นนะครับ ออกไป ออกแดดยากครับกล้องเครื่องนี้ อ่า ก็ เริ่ม ทำ กระต๊อบ ต่อออกมาครับ เอฟ ซี เพื่อ จะได้เป็นที่ หลบแดดเนาะ แดดมันร้อนนะครับ เอฟ ซี ต่อออกมาจากตรงตรงนี้ หน้าคอกหมูนะครับ เอฟ ซี ไปเป็น ที่พักร่มเย็น เชื่อม ใกล้จะได้แล้วครับหนึ่งต้น ลุยงาน เมื่อวานนี้ก็ไป ดงหลวง วันนี้ไม่ได้ไปให้คนภูทรไปเนาะ ไปส่งข้าวส่งน้ำให้กับ ตากับยายเนาะ กับน้องชาย นะครับ เอฟ ซี ก็ มา มาตากแดดกับผมนะครับ เอฟ ซี
อืมมันตากแดดกับผมเลยวะ
อืม มาตากแดดด้วยกัน ก็ไป ดูไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี โอ้ นะครับ อ่ะผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ